เอกสารที่ยื่นเสียภาษีไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ พอกรอกภาษีแล้วไม่ผ่านค่ะ เกิดปัญหานะคะ เพราะว่าพยายามแล้วนะคะ กรอกกรอกเอกสารเขาก็แบบว่าส่งอีเมลตอบกลับมานะคะว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ เอกสารในการยื่นเสียภาษีไม่ถูกต้องนะคะ เกิดปัญหาเป็นเพราะอะไรนะแก้ยังไง
นี่จะ
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้มี่ก็จะมามีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ มีสาระดีๆนะคะ หลังจากที่ มี่ได้ผ่านกฎสร้างรายได้แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปในการทำนะคะ ที่มี่จะต้องทำก็คือการกรอกแบบฟอร์มยื่นเสียภาษีนะคะ จะได้เพราะว่าเราเป็นพลเมืองที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำยื่นเกี่ยวกับการกรอกภาษีนะคะ ไม่งั้นจะโดนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาคิดว่าเราเป็นประชากรของอเมริกานะคะ ก็จะโดนหักภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยนะคะ เขาก็จะลดหย่อนภาษีลงเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี่ก็ได้ทำการกรอกภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาก็เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า บัญชี Google Adsense ของมี่นะคะ ตรง ยอด บัญชี ชำระเงินนะคะ ไม่ตรงกับ ข้อมูลในการที่มี่ได้กรอกเอกสารภาษีไปนะคะ หมายถึงว่าชื่อที่มี่ทำการสมัครตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คือ การชำระเงินของ Google นี้ชื่อไม่ตรงกับที่มี่ได้กรอกในการเสียภาษีไปนะคะ เพราะว่าชื่อที่กรอกที่มี่กรอกภาษีไปนั้นเป็นชื่อปัจจุบันที่มี่ได้ แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีนะคะ ก็เป็นชื่อ ชื่อปัจจุบันแล้วก็นามสกุลของสามีนะคะ ก็กลายเป็นว่าชื่อไม่ตรงกับชื่อ ที่มี่ได้ สมัครไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ว่าเป็น Google Payment นะคะ ไม่ตรงกันก็ทำให้การกรอกภาษีนั้นไม่ไม่สมบูรณ์นะคะ เขาก็ได้ส่งอีเมลมาแล้วก็ขอเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ ว่าเอกสาร ที่มี่ได้กรอกในข้อมูลการเสียภาษีกับ เอกสารกับข้อมูลที่เป็น Google Adsense ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ที่มี่สมัครช่องมันไม่ตรงกัน เขาก็เลยขอให้มี่ส่งเอกสารอัปโหลดไปให้เขานะคะ มี่ก็ได้ส่งเอกสารไปนะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีบัตรประชาชนปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะเป็นใบทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็เป็นใบขับขี่ค่ะ มี่ก็ส่งเข้าไปให้เขาสี่เอกสารสี่ตัวเลยนะคะ ส่งเข้าไปให้เขานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดีนะคะ ก็ไม่สามารถ approve อยู่ดีนะคะ เขาก็ไม่อนุมัติอยู่ดีนะคะ เขาก็เลยแจ้งอีเมลมาให้มี่ทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อ กรอกชื่อใหม่ในในประวัติ Google Payment นะคะ นั้นใหม่จากชื่อที่มี่ได้เขียนเอาไว้เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ชื่อจริง ภาษาไทยแล้วก็นามสกุลเดิมนะคะ มี่ก็เลยได้ไปเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นนามสกุลของสามี เป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็นามสกุลสามีตรงกับ เอกสารนะคะ ตรงกับชื่อที่มี่ได้กรอกในการเสียภาษีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ มี่ก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำการจะยื่นกรอกในการเสียภาษีของอ่าที่เราจะต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมืองไทยนะคะ ของประชากรไทยนะคะ เราจะต้องดูก่อนนะคะว่าชื่อที่เราได้กรอกเอาไว้ตรง Google Payment ของเรานะคะ ในการชำระเงินของ Google ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เราเขียนชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็เราต้องอัปเดตตรงนั้นก่อนนะคะ ให้มันเป็นอัปเดตใน ข้อมูลปัจจุบันนะคะ เป็นชื่อปัจจุบันที่เราจะสามารถที่เราจะกรอกแบบฟอร์มให้ตรงกับชื่อที่เรากรอกในการยื่นเสียภาษีนะคะ ไม่งั้นแล้วเวลาที่เรากรอกไปแล้วนะคะ มันก็เกิดการแบบว่าทำให้เรางงๆแบบว่าสับสน แล้วก็ทำให้เราแบบว่ากลายเป็นแบบตื่นตระหนกไปเลยนะคะ ว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ไหม หรือว่าเราจะสามารถจัดจัดการกับ ข้อมูลตรงนั้นได้ไหม เพราะว่าเวลาที่เราเวลาที่เขาส่งอีเมลหาเรา เขาส่งอีเมลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆมันก็ต้องทำการแบบว่าแปลแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเขาส่งเป็นภาษาไทยมา มี่ก็อยากก็ยังจะเข้าใจได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โชคดีที่แบบว่ามีสามีคอยช่วยนะคะ ก็เลยทำให้มี่สามารถกรอกภาษียื่นเสียภาษีได้สำเร็จนะคะ ตอนนี้ก็เอกสารก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ approve มาส่งเข้าอีเมลเรียบร้อยว่า approve นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ มี่อยากจะมาฝากเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ผ่านการผ่านกฎสร้างรายได้แล้วนะคะ แล้วทำการกำลังที่จะยื่นในการเสียภาษีนะคะ กรอกข้อมูลในการเสียภาษีของประชากรไทยนะคะ ผ่านทาง Google Adsense นะคะ เราจะต้องทำการอัปเดตก่อนนะคะ อัปเดตข้อมูลนะคะ โปรไฟล์ของเราชื่อของเราใน Google Payment ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้ตรงกับที่เราจะกรอกในข้อมูลในการยื่นเสียภาษีนะคะ ค่ะ ก็มีอะไรแล้วนะคะ มีก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านกฎหรือว่ากำลังจะยื่นเสียภาษีในของ Google นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย